วันนี้จะบอกวิธีการสมัคร Zoom นะคะ แอปประชุมทางไกล คนทำงานนะคะ อาจจะเอาไว้ประชุมเวลาทำงานก็ได้นะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ อาจจะเอาไว้ใช้เรียนออนไลน์นะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ คนขายของออนไลน์นะคะ อาจจะเอาไว้ใช้ประชุมตัวแทนนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ไม่ต้องออกมาพบกันอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้จะบอกวิธีการสมัครแอป Zoom ด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปโหลดแอปกันค่ะ แอป Zoom ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ ของใครเป็นระบบไหนนะคะ ก็เปิดเข้าไปใน Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วก็ไปโหลดแอปนะคะ พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะคะว่า ZOOM นะคะ พิมพ์แค่นี้นะคะ ก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ Zoom Cloud Meeting อันนี้นะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงคำว่า Zoom Cloud Meeting เลยค่ะ แอปจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าติดตั้งค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอเขาโหลดแป๊บนึงนะคะ เขาจะหมุนๆนะคะ พอโหลดเสร็จนะคะ ตรงคำว่าเปิดนะคะ จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดลงไปเลยค่ะ การใช้งาน Zoom นะคะ เขาจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่เรานะคะเป็น host นะคะ หรือเป็น organizer นะคะ เป็นคนที่เปิดห้องประชุมนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีที่เราเป็นคนที่เข้ามา join meeting นะคะ จะแบ่งเป็น 2 กรณีนี้นะคะ ถ้าเรานะคะต้องการที่จะเปิดห้องประชุมเองนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่า sign up นี้นะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนครั้งแรกนะคะสำหรับคน ทีนี้เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะบอกวิธีการ sign up นะคะ ของคนที่ยังไม่เคยมี Zoom เลยนะคะแล้วต้องการจะเปิดห้องประชุมใหม่นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่า sign up เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงวันเดือนปีเกิดนะคะ จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ตรงวันที่นะคะ ให้เรากดบวกหรือกดลบนะคะ ให้กลายเป็นเลขวันเกิดของเรานะคะ เดือนก็เหมือนกันนะคะ เลือกให้เป็นเดือนเกิดของเรา แล้วก็ตรงปีคศนะคะ ก็กดให้เป็นคศเกิดของเรานะคะ พอได้วันเดือนปีเกิดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงไปตรงคำว่าเซตค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ช่องบนนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์อีเมลของเราลงไปช่องนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างนี่นะคะ เราก็พิมพ์ชื่อนะคะ เสร็จแล้วช่องถัดมานะคะ เราก็พิมพ์นามสกุลนะคะ พอเรากรอกข้อมูล 3 ช่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Sign up นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่า Sign up เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เขาขอให้เรากรอกอีเมลลงไปนะคะ เราพิมพ์อีเมลไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไป activate นะคะ ที่อีเมลนะคะ เดี๋ยวจะมีข้อความนะคะ เด้งเข้ามาที่อีเมลของเรานะคะ เป็นข้อความจาก Zoom นะคะ นี่นะคะ Zoom นะคะ เขาส่งข้อความมาให้เราที่อีเมลที่เราส่งให้เขาเมื่อกี้นี้นะคะ พอเราเปิดเข้ามาใน inbox ของเรานะคะ เราจะเจอข้อความจาก Zoom แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราไปกดลงไปตรงคำว่า activate account ค่ะ พอเรากด activate เสร็จนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เขาจะให้เรากรอกข้อมูลบัญชีนะคะ ช่องบนนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ช่องที่ 2 นะคะ ก็ให้พิมพ์นามสกุลของเรานะคะ เสร็จปุ๊บช่องที่ 3 นะคะ เขาจะให้เราตั้งค่า password นะคะ เดี๋ยวเราใส่ password ลงไปช่องนี้นะคะ เขาจะบอกเรานะคะว่า password นะคะ จะต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ต้องประกอบไปด้วยตัวพยัญชนะนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะคะ ผสมผสมกันนะคะ ให้ได้อย่างน้อย 8 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ลงไปตรงข้างบนนี้นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่า continue ค่ะ เมื่อกี้นี้เราพิมพ์ password ไปตรงนี้แล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ password ข้างล่างนะคะ confirm อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ข้างบนกับข้างล่างนะคะ พิมพ์ให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะคำว่า I am not a robot นะคะ เสร็จแล้วก็กดลงไปตรงคำว่า continue ค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ ว่าถ้าเราสมัครเข้ามาปุ๊บนะคะ แล้วเรากดลงไปตรงคำว่า sign up นะคะ จะหมายถึงการที่เราสมัคร เราก็พิมพ์อีเมลของคนนั้นนะคะ เข้าไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เบื้องต้นเขาให้มา 3 คนนะคะ แต่ถ้าเรามีผู้ร่วมประชุมมากกว่านั้นนะคะ ให้เรากดลงไปตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า add another email ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์อีเมลเพิ่มเติมเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า I am not a robot นะคะ เราก็กด invite เพื่อเชิญผู้เข้าร่วมประชุมได้เลยค่ะทีนี้ถ้าใครนะคะที่ต้องการจะสมัครเอาไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่ต้องการจะเปิดห้องประชุมนะคะ ช่องอีเมลข้างบนนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปล่อยเอาไว้ให้เป็นว่างๆนะคะ แล้วก็ไปกดตรงคำว่า skip ตรงนี้นะคะ นี่สมมุติว่าตอนนี้เราจะยังไม่จัดประชุมนะคะ เรากด skip นะคะ ข้ามออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากแอปนะคะ และจะพาไปดูวิธีการว่าเข้าจากหน้าแอปยังไงค่ะ นี่นะคะออกมาที่หน้าแอป Zoom นะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ช่องครู IT Channel นะครับจะพาสมัคร Gmail แบบไม่ต้องใช้โทรศัพท์ยืนยันนะครับและก็สมัครทีละหลายๆ Gmail นะครับ โดยการสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับถ้าเราสมัครผ่านคอมพิวเตอร์นะครับหรือสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ Gmail เขาก็จะให้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขหนึ่งก็จะยืนยันได้ไม่มากนะครับหากเราต้องการสมัคร Gmail หรือหลาย Gmail อย่างเช่นสมัคร Gmail ให้นักเรียนได้ใช้งานอย่างนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องใช้แอปพลิเคชันของ Gmail ในการสมัครนะครับมีวิธีและขั้นตอนการทำอย่างไร มาเริ่มลงมือกันเลยครับ
ก่อนอื่นก็ขอรบกวนนะครับให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องอย่างทันท่วงทีนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดนะครับไปที่ Play Store นะครับGoogle Play มา คลิกไปที่นะครับพิมพ์หานะครับแอปที่เราจะติดตั้งคือแอปที่ชื่อว่า gmail นะครับพิมพ์ว่า gmail แบบนี้ครับ Gmail นะครับเสร็จแล้วถ้ามันเจอถ้าท่านยังไม่ติดตั้งนะครับก็จะ มีคำว่าติดตั้งขึ้นแต่เผอิญว่าของผมเนี่ยติดตั้งไปแล้วนะครับผมไม่อยากขี้เกียจลบออกนะครับผมก็เลยบอกว่าก็คือถ้าของท่านยังไม่ติดตั้งท่านก็คลิกคำว่าติดตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็รอเสร็จแล้วก็เป็นเหมือนของผมนะครับแล้วก็คลิกคำว่าเปิดเข้าไปครับ พอเปิดเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นมาสู่หน้าต่างแบบนี้ครับเรียบร้อยนะครับให้เรากดไปที่ตรงรูปตรงนี้นะครับไปที่ตรงนี้ครับปกติแล้วมันจะบอกว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับตรงนี้ก็เพิ่มบัญชีอื่นนะครับ พอเพิ่มบัญชีอื่นมันก็จะมีบัญชีอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมกับ gmail ได้เช่นพวก Outlook ก็คือพวก Hotmail พวก Yahoo นะครับพวก Office 365 แล้วก็อื่นๆอีกนะครับมีอันอื่นอีกที่สามารถ ใช้ตั้งค่าอีเมลได้นะครับแต่ถ้าเราจะสมัครใหม่เราก็เข้าไปที่ Google นะครับคลิกไปที่ Google เสร็จแล้วเขาก็จะสำรวจข้อมูลนะครับ ว่าของเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรมี gmail เข้ามาใช้งานได้ยังนะครับ ทีนี้มันจะเข้ามาสู่หน้าต่างตรงนี้แล้วครับนะครับ สำหรับท่านที่สมัครใหม่นะครับก็ให้มาคลิกตรงนี้ครับนี่ สร้างบัญชีนะครับ ทีนี้มันจะมีให้เลือกอยู่2แบบก็คือสำหรับตัวเองนะครับ ถ้าสำหรับตัวเองเนี่ยมันจะจำกัด บัญชีให้ใช้ได้แค่ไม่กี่บัญชีนะครับแต่ถ้าเราต้องการบัญชีเยอะๆเช่นผมจะสมัครให้นักเรียนได้ใช้งานเนี่ยผมจำเป็นจะต้องคลิกไปที่เพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะครับตรงนี้นะครับ มันจะสามารถสมัครบัญชีได้หลายบัญชีนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ยืนยันด้วยนะครับคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมมีข้อมูลไว้แล้วนะครับว่าตรงนี้ผมจะสมัครว่าชื่อว่า ธ นาบดินนะครับ ผมสมัครให้นักเรียนนะครับนักเรียนในห้องผมนี่แหละครับชื่อธนาบดินนะครับนามสกุล โพธี บางครั้งถ้าให้เด็กเขาไปสมัครเองไปอันนั้นก็จะเกิดความยุ่งยากนะครับ แล้วก็บางทีมีปัญหาจะต้องใช้โทรศัพท์ของแม่ของพ่อของญาติอะไรยืนยันนะครับยากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือผมจะสมัครให้เด็กเลยจำนวน20คนนะครับ ก็คลิกไปที่คำว่าถัดไปครับหลังจากใส่ชื่อแล้วนะครับ คลิกไปถัดไปเขาก็จะให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับเราก็เตรียมวันเดือนปีเกิดนะครับถ้าจะให้ดีก็ถ้าเป็นเด็กก็ให้เพิ่มนะครับให้ได้สักประมาณ20กว่านะครับมันจะได้ไม่ถามว่า เป็นเด็กแล้วก็ต้องมีผู้ปกครองอีกยุ่งยากนะครับใส่ตรงนี้มันไม่สำคัญนะครับไม่ได้ไปซีเรียสอะไรนะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ผมใส่เกิดวันที่4เดือน สิงหาคมนะครับมีให้เลือกแล้วนะครับ ปีตรงนี้นะครับเป็นปีคริสตศักราชนะครับหรือคศไม่ใช่ปีพศนะครับไม่ใช่ปีพศถ้าใช้ปีพศจะสมัครไม่ได้นะครับให้เป็นปีคริสตศักราช ปีคริสตศักราชเนี่ยนะครับคำนวณยังไงหาอย่างไรบางคนเนี่ยนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจบางท่านก็ รู้แล้วนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับวิธีการก็คืออย่างเช่น ปี 2563 นะครับสมมติ2563 เราอยากรู้ว่าเป็นปีคศเท่าไหร่ให้เอา 2563 ตั้ง เอา 543 นะครับ 543 ไปลบออกพอลบออกแล้วมันก็จะเหลือเท่ากับปี 2020 ทีนี้ท่านเกิดปีไหนท่านก็ใส่เข้าไปครับที่นี่ เกิดปีไหนท่านก็ใส่เข้าไปท่านก็จะรู้แล้วว่าท่าน เกิดปีคศเท่าไหร่นะครับ อย่างในที่นี้นะครับผมจะ ของเด็กเนี่ยผมจะใส่เป็น1999 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำหนดถามนิดนึงนะครับเพศนะครับตรงเพศเนี่ยไม่ต้องการตอบก็ได้นะครับเราไม่อยากบอกเขาว่าเป็นเพศหญิงเพศชายนะครับแต่อันนี้นะครับไม่มี ปัญหาอะไรนะครับคือเด็กเป็นผู้ชายนะครับผมก็สมัครบอกว่าเป็นเพศชายแล้วก็กดถัดไปครับ นะครับพอกดถัดไปตรงนี้เขาก็จะมี อีเมลที่ทาง gmail เนี่ยเขาคิดให้ขึ้นมาเองว่าถ้าคุณใช้ gmail แบบนี้นะ ยังว่างอยู่ใช้งานได้เลยนะครับ แต่เราไม่ต้องการนะครับที่เขาคิดมาให้นะครับเรามี gmail ที่เราต้องการจะสร้างของเราเองอยู่แล้วเราก็คลิกที่สร้างที่อยู่ gmail ของคุณเองตรงนี้นะครับ เราคลิกพอหลังจากที่เราคลิกสร้างที่อยู่ gmail ของคุณเองตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะมีช่องให้ใส่ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ที่เราได้เตรียมมาไว้นะครับผมเตรียมมาไว้ว่านะครับประมาณนี้นะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ธนาบดินทร์ ผมกลัวว่ามันจะมีคนใช้งานนะครับผมจะขอใช้ ตัวเลขเพิ่มเติมเข้าไปอีกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ลองกดถัดไปนะครับ ถ้าใช้ได้มันก็จะขึ้นมาให้เรากำหนดรหัสผ่านแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่มีคนใช้งานสามารถใช้งานได้นะครับผมก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปว่า ตัวเลขก่อนนะครับสัก4ตัว แล้วก็ตามด้วย ตัว พยัญชนะ4ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวเลขอีกสัก4ตัวนะครับให้มันครบ8ตัวอย่างน้อย8ตัวนะครับเขากำหนดไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ใหม่ครับ ใส่ พยัญชนะ4ตัวแล้วผมก็จะใส่ตัวเลขไปอีก4ตัวนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านเกณฑ์ของ gmail เขานะครับเสร็จแล้วเมื่อใส่ตรงกันแล้วนะครับเราก็กดไปถัดไปนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราสมัครผ่านแอปเนี่ยนะครับมันมีคำว่าข้ามไปนะครับแต่ถ้าเราสมัครผ่านโทรศัพท์หรือผ่าน PC ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต้องให้ยืนยันด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันไม่ต้องให้ยืนยันนะครับเห็นไหมครับมีคำว่ากดข้ามไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปตรงข้ามนี้นะครับ ข้ามนะครับพอถึงนี้นะครับขึ้นมาแล้วว่าให้ตรวจสอบว่าชื่อของคุณคือธนาบดินทร์นามสกุลโพธี บัญชี gmail ของคุณตามนี้ธนาบดินทร์2552@gmail.com ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องเราก็กดถัดไปนะครับ เห็นไหมครับเราก็เลื่อนลงมาแล้วก็จำเป็นครับต้องยอมรับนะครับเงื่อนไขของทาง gmail ก็คลิกไปที่คำว่าฉันยอมรับนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง เห็นไหมครับเรียบร้อยไม่มีสิ่งใดนะครับที่จะนั้นเรากดเข้าไปตรงนี้ดูนะครับ ก็จะมีอีเมลคำว่าธนาบดินทร์เพิ่มขึ้นมาอีกทั้งๆที่ว่าของผมเนี่ยมีอีเมลอยู่แล้วนะครับ2อีเมลแล้วก็มีธนาบดินทร์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับถ้าเราจะสมัครอีกนะครับเราก็กดไปที่เพิ่มบัญชีอื่นนะครับแล้วก็สมัครตามขั้นตอนที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาชมผู้ที่สมัครผ่านโทรศัพท์ธรรมดานะครับและก็สมัครผ่านคอมพิวเตอร์แล้วมีปัญหาให้ยืนยันด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านลองใช้วิธีอย่างที่ผมแนะนำครับก็คือสมัครผ่านแอปนะครับ และก็เลือกตามเงื่อนไขให้เป็นแบบธุรกิจนะครับท่านจะสามารถใช้อีเมลได้มากกว่า2บัญชีอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับรบกวน ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับกดติดตามช่องกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้แจ้งให้ท่านทราบก่อนใครๆเขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ